สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่าน คลิปนี้เรามาทำแกงฮังเลกันนะคะ แกงฮังเลเป็นแกงพื้นบ้านของทางภาคเหนือที่มีรสชาติอร่อย คิดว่าหลายๆคนคงจะรู้จักและคงเคยกินกันแล้วนะคะ สมัยก่อนหากแขกบ้านแขกเมืองมาเยือนบ้านเรา เรามักจะทำแกงฮังเลเลี้ยงดูเสมอ แต่เดี๋ยวนี้ในพื้นเพของหมู่บ้านที่หญิงมออาศัยอยู่นิยมนำเมนูแกงฮังเลมาเป็นอาหารมื้อเที่ยงของงานฌาปนกิจศพค่ะ ซึ่งหากบ้านใดมีฐานะหน่อย ก็จะแกงหม้อใหญ่ๆหลายๆหม้อ เผื่อว่าแม่ครัวจะตักไปทานที่บ้านด้วยคนละถุงสองถุง แต่บางครอบครัวก็นิยมทำแกงฮังเลไปทำบุญที่วัดในเทศกาลเข้าพรรษา ออกพรรษา ลอยกระทง สงกรานต์ประมาณนี้แหละค่ะ เราจะนำหมูมาหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้น แล้วก็นำน้ำพริกที่เราเตรียมไว้ และผงฮังเลมาหมักรวมกันนะคะ ซึ่งน้ำพริกแกงฮังเลและผงฮังเลจะมีขายตามท้องตลาด แม้แต่ในห้างสรรพสินค้าก็มีค่ะ เราจะหมักทุกอย่างทิ้งไว้ประมาณ1ชั่วโมงนะคะ ขณะที่เราหมักหมูอยู่นี้ เราก็เตรียมขิงซอย ถั่วลิสงคั่วและมะขามเปียก กระเทียมและหอมแดง หอมดองและน้ำตาลปี๊บ แต่หากใครไม่มีน้ำตาลปี๊บก็ใส่น้ำตาลทรายแทนก็ได้นะคะ สูตรของหญิงมอนี้จะไม่ใส่น้ำตาลปี๊บค่ะ ใส่น้ำตาลทรายแทน และใส่ปลาร้าสับด้วยนะคะ แต่หากใครไม่ชอบปลาร้าก็ใส่กะปิแทนได้ค่ะ เราจะใส่กระเทียมและหอมแดงเยอะกว่านี้นะคะ ประมาณ1กำมือต่อแกง1หม้อค่ะ หากเราไม่มีหอมแดง เราก็ใช้หอมหัวใหญ่แทนได้ค่ะ เมื่อเราเตรียมเครื่องปรุงทุกอย่างพร้อมหมดแล้ว จึงนำหมูที่หมักไปเคี่ยวไฟอ่อนๆนะคะ การเคี่ยวหมูไม่ต้องใส่น้ำค่ะ เดี๋ยวรอให้น้ำของมันหมูออกมาก่อน แล้วเราค่อยเติมน้ำภายหลังค่ะ แกงฮังเลจะเป็นเมนูอาหารที่มีวิธีทำยุ่งยากซับซ้อน แต่รสชาติของแกงอร่อยมากเลยค่ะ หากเราทานไม่หมด เราสามารถนำแกงฮังเลที่เหลือมาทำเมนูแกงโฮะ ซึ่งวิธีการทำแกงโฮะ หญิงมอได้นำเสนอในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ท่านสามารถไปสืบค้นได้ในเพลย์ลิสต์ช่องของหญิงมอในหมวดอาหารการกินค่ะ ตอนนี้เราจะเติมน้ำให้ท่วมเนื้อหมูนะคะ เมื่อน้ำเดือดร้อนจัดแล้ว เนื้อหมูเปื่อยดีแล้ว เราจึงใส่ปลาร้าสับลงไปนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ขิงซอยตามด้วยถั่วลิสง กระเทียม หอมดอง หอมแดงซอยและน้ำมะขามเปียกค่ะ หลังจากที่เราใส่ทุกอย่างลงไปหมดแล้ว เราจะตั้งไฟต่อไปอีกสักครู่นะคะ รอจนน้ำแกงแห้งเป็นน้ำขลุกขลิกค่ะ วิธีคนแกงฮังเลเราจะไม่คนแรงนะคะ เราจะใช้ไม้พายคนเบาๆค่ะ กลิ่นของแกงฮังเลเริ่มออกมาแล้ว กลิ่นหอมเลยค่ะ หากบ้านไหนแกงฮังเลเราอยู่ใกล้ๆ จะได้กลิ่นหอมทุกครั้งค่ะ ซึ่งตามชนบทหากใครแกงฮังเล บ้านข้างๆก็จะตะโกนบอกว่า ตักข้ามหัวมาสักถ้วยเน้อ ซึ่งแปลเป็นภาษากลางว่า ตักแกงฮังเลมาส่งให้สักถ้วยนะ และนี่ก็คือหน้าตาของแกงฮังเลสูตรหญิงมอนะคะ เพื่อนๆมาทานด้วยกันค่ะ แกงฮังเลนอกจากจะทานกับข้าวเหนียวอร่อยแล้ว เรายังสามารถทานกับข้าวสวยร้อนๆได้อีกด้วยนะคะ หากเพื่อนๆชมคลิปนี้แล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปต่อๆไปของหญิงมอนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ